อาการของโรคลำไส้อักเสบ เช่นปวดท้อง ท้องอืด ท้องเสีย จะหายไปหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ Spo Royal เพียง สามสิบ นาทีอักเสบคุณควรใช้แบคทีเรีย Spo Royal ทันทีนะครับ เพียงหนึ่งหลอดก็มีสปอร์แบคทีเรีย Bacillus clausii and Bacillus subtilis จำนวน สามพัน ล้านตัว จึงช่วยกำจัดแบคทีเรียที่เป็นอันตรายโดยการแย่งอาหารและสิ่งแวดล้อมทำให้แบคทีเรียที่เป็นอันตรายตายและถูกกำจัดออกจากร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยสร้างฟิล์มชีวภาพ ช่วยฟื้นฟูและรักษาแผลได้อีกด้วย เพียงแค่ใช้ สองถึงสาม พอต่อวันภายใน สามสิบ นาที หลังจากใช้อาการปวดท้อง ท้องอืดแสบร้อนในช่องท้อง ทวารหนักจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน หลังจาก เจ็ด วัน อาการท้องเสียจะหายไป ระบบย่อยอาหารจะมีสุขภาพดีขึ้น หลังจากใช้เป็นเวลา หนึ่ง เดือน เยื่อบุลำไส้ใหญ่จะฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ ไม่พบการอักเสบของลำไส้อีกต่อไป ผู้ป่วยจะมีสุขภาพแข็งแรง รับประทานอาหารได้อร่อยขึ้น และไม่ต้องอดอาหารอย่างทุกข์ทรมานอีกต่อไป ปัจจุบันนะครับ Spo Royal มีวางจำหน่ายในตลาดส่วนใหญ่ รวมถึงตลาดที่เข้มงวดที่สุด เช่น สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกา ซึ่งพิสูจน์ได้ถึงคุณภาพและประสิทธิภาพของ Spo Royal ผมยังได้ใช้ Spo Royal กับผู้ป่วยหลายพันคน และได้รับการตอบรับในเชิงบวก ผู้ที่มีปัญหาโรคลำไส้อักเสบ หรือความผิดปกติของระบบย่อยอาหารควรใช้ Spo Royal ทันที